สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับของวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยกับปู่ทองพี่น้องนะครับ ก็สิมารัฐบาลไทยพี่น้องสาเหตุเนาะลาวพัฒนาวัน จันทร์ที่สองพี่น้อง เป็นวันศาสตร์ลาวพี่น้อง ลาวพัฒนาบ่ออก เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาบ่ออกพี่น้องเฮากับมาเน้น กับรัฐบาลไทยกันพี่น้องนะครับปู่บอกว่าหกล้านสิบสองล้านสามสิบล้านล่อเฮาอยู่พี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง เบิ่งไว้เป็นแนวทางเอาไปพิจารณากับอาจารย์ต่างๆกับ เซียนต่างๆพี่น้อง ที่เพิ่นมี ความแม่นยำ เนาะ ประสบการณ์เพิ่นหลาย หรือจังไดก็สร้างพี่น้อง แนวทาง ของพ่อใจดีแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ อาจสิบ่เก่งเท่าเพิ่นเนาะ ให้พี่น้องเอาตัววิ่งถ้าเพิ่นบ่มีตัววิ่ง ถ้าเพิ่นบ่มีตัวจับใส่ให้มาเอาของทางช่องพ่อใจดีกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์แล้วแต่อาจารย์ใดเอาไปจับคู่ใดพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งไปพิจารณากันเฮ็ดจังใดก็ได้ขอให้พี่น้องสมาชิก เอฟ ซี พ่อใจดีมีความสุขพ่อใจดีก็มีความสุขนำกันพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งอ่า ปู่ทองวิ่งหยังพี่น้องแต่ก่อนปู่ทองก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อทั้งไทยทั้งลาวเก่ง นะครับเก่งอีหลียอมรับปู่ทองปู่มงคลนี่เก่งนะครับให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่นไปเดี๋ยวก็สิรู้ว่าผลงานของเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องอ่ะวิ่ง วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่ง บน วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างปูทอง เนาะพี่น้อง วิ่งบนล่างปูทองคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อซักลู่กู้ซัก ปูทองวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ หก เจ็ด หกกับเจ็ดพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของ อ่าปู่ทอง นะครับที่เพิ่นเฮ็ด แนวทางมาฝากพี่ตอนน้องของรัฐบาลไทย นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเด้อนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดได้บ่มีผู้ใดสามารถทราบได้พี่น้องนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางพี่น้องรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ยังรออยู่หกล้านสิบสองล้านเด้อนะครับมักกะจัดขัดกะพานพี่น้อง ใกล้วันออกเท่าใดเหลือหน่อยเท่าใดแห้งมีโชคมีลาภลอตเตอรี่ก็ได้พี่น้องให้พิจารณากันเอาเองเนาะนะครับ พี่น้องครับเมื่อเบิ่งแนวทางปู่ทองจับคู่ ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะมีโตหยังเนาะ เอาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันง่ายๆสนับสนุนรัฐบาลพี่น้องนะครับ สนับสนุนรัฐบาลพี่น้องหกศูนย์ หกสี่พี่น้อง หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์หกสี่หกเจ็ดและหกเก้า แม่นบ่ล่ะพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดเด้อนี่แนวทางซื่อๆพี่น้องนะครับเป็นแค่แนวทาง นะครับ เป็นแค่แนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ได้พี่น้องนะครับ ของปู่ทองตะกี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย นะครับเพิ่นมาดุดช่วงวัง ออกพรรษามานี่ค่อยปะปายปะปายมาทุกเที่ยวทุกก้อนนี่พี่น้องเอ้ยบ่เว้าพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นเนาะแต่เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่มาหรือสูตรเก่ามาพ่อใจดีก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าสูตรของเพิ่นนี่พ่อใจดียอมรับเลยตั้งแต่เฮ็ดเพิ่นมามีปู่ทองปู่มงคลพี่น้องที่ว่าติดตามกันมาเนาะ นะครับก็สุดยอดพี่น้องแนวทางเพิ่นสุดยอดบอกได้เลยว่าสุดยอดพี่น้อง ผู้ใดติดตาม ก็สิรู้ดีดอกพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่สองของปู่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่า แนวทางของเพิ่น นะครับชุดที่สองคืออย่างเจ็ดอย่างพี่น้องนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด พี่น้อง นี่คือแนวทาง พี่น้องของปู่ เด้อ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ พิจารณา เอาไว้เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางเพื่อ อ่าเป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปพี่น้องสำหรับปู่ทองเอาเพิ่นไปใช้บริการลองเบิ่งพี่น้องแนวทางทุกแนวทาง บ่มีสามารถที่สิดูได้ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องนอกจากที่สิ อ่า พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับ แนวทางบ่มาได้มาง่ายๆพี่น้องเทื่อสิได้มาโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะพี่น้อง แนวทางของปู่มงคลให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปของวันที่สิบหกธันวาพี่น้องนะครับว่าปู่ทองสิเข้าหรือสิหลุดของวันที่หนึ่งธันวาเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยปู่ทองวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยปู่ทองวิ่งบนล่าง หกกับเจ็ดพี่น้องนะครับเนาะ จับคู่หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดพี่น้อง นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ทองกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่น ให้เพิ่นมีจิตใจที่ห้าวหาญดุดันสู่ส้นพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องให้ได้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดขอให้พี่น้องโชคหมานขอให้พี่น้องโชคดีขอให้พี่น้องได้โยโฮเฮลกันมวนซืนโฮแซวกันสู่ผู้สู่คนจับเงินล้านกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากปู่ทองไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ